ชื่อนางสาวปิยนุช ป้าพันดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
ทางเราชาวเกษตรอาสานะครับได้มาลงพื้นที่ ช่วยแก้ปัญหาในการปลูกแตงโมในไร่ของคุณส้มนะครับ
ค่ะ
ปลูกแตงโมรุ่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ
7 มิถุนา รุ่นนี้ตั้งแต่ที่ว่าปลูกมา อาทิตย์หนึ่งตัดยอด
ตอนนี้อายุใกล้ตัดแล้วกี่วันแล้วนะครับ
23 วันจากปลูก
ได้เอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาใช้ครั้งแรกสุดเลยเนี่ยโดยใช้เจสโก้คิดนี่ตอนนั้นแตงโมเราอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะฮะ
15 วัน
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เขียวขึ้นออกตัวเร็ว ทอดยอดดี ก็คืนหนึ่งมันจะออก คืบหนึ่ง ก็แตกแขนงดี
ฮะ
ยอดก็อวบดี ใบใหญ่
หลังจากนั้นเราฉีดแตงโมเนี่ยเราฉีดทุกกี่วันครับ
5 วัน
แตงโมเราเนี่ยติดลูกตอนอายุที่ประมาณเท่าไหร่ครับที่เราไว้ลูกเนี่ยฮะ
ก็ ประมาณเกือบ40 วัน เท่าไข่
เท่าไข่ไก่เนี่ยนะ
ค่ะ
ใช้ตัวนี้มาฉีดพ่นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันได้ลูกเนี่ยเร็วกว่าปกติยังไงบ้างฮะ
ก็ติดลูกเร็วกว่า ปกติ
ตั้งแต่ตอนที่เราฉีดช่วงของแตงโมออกดอกช่วงผสมเกสรแล้วเนี่ยนะครับนั่งผสมเกสรหรือไล่ผสมเกสรไหม
ไม่เคย
ไม่ต้องต่อดอกนะ
ไม่ต้อง
เราคิดว่าติดลูกดกไหมฮะ
ติดดก ไม่ต้องห่วงเลยความดก
ติดดีนะฮะ
ติดดี
ชุดผลิตภัณฑ์ XL บวกคิดนี่ตัวนี้ก็คือเราเอามาใช้ตอนช่วงไหนครั้งแรกครับ
ช่วงเร่งลูก
ช่วงเร่งลูกอะนะ มันขยายลูกเร็วยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับลูกโตเนี่ยฮะ
ก็ มันขยายลูกของมันเองคือว่ามันโตเร็ว ลูกใหญ่
ครับ
ใหญ่กว่าปกติที่ว่าเคยเร่งมา ว่าทุกทีที่ว่าเร่งอ่ะมันจะค่อยๆโต
ครับ
มัน ถ้าว่าแตงมันจะใหญ่สุดมันก็ใกล้วันจะตัดอ่ะ มันจะโตเต็มที่
อ๋อ ครับเรื่องของศัตรูพืชระบาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวหนอนชอนใบหรือหนอนไถเปลือกอะไรต่างๆเหล่านี้ทำแตงโมรุ่นนี้ มีหนอนเพลี้ยโรคมาระบาดบ้างไหมครับหรือเยอะไหม
มีไม่ค่อยเยอะ ก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีภูมิต้านทานของมันเอง มันไม่ค่อยมีเพลี้ยไม่มีแมลงอะไรมารบกวน
ครับ
หนอนก็ไม่ค่อยมี
อ่า ลูกนี้น่าจะประมาณกี่กิโลเนี่ย
4-5 กิโล
4-5 กิโลนะ ไซส์ประมาณนี้ในแปลงเราเนี่ยเยอะไหมฮะ
เยอะ
เยอะใช่ไหมจากที่เราเห็นนะ คุณลี่วันนี้เป็นยังไงบ้างจากที่เราได้ตัดแตงโมในวันนี้จากภาพที่เห็นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับ ไซส์แตงโมใหญ่ไหม
ก็มันก็เสมอกันดีครับ
ลูกเสมอดีนะ
ครับผม ไม่แบบว่าไม่ใหญ่โดด
ครับ คาดคะเนเนี่ยนะครับลูกใหญ่กับลูกเล็กอันไหนเยอะมากกว่ากันครับ
มันก็ใหญ่มันก็เยอะ พื้นมันใหญ่เสมอกันดีไม่โดด ดูผมเดินดูหมดทุกกองแล้วไง
ครับ
ใช้ได้ครับลูกใหญ่ยาวดีครับสวย
ครับ ครับแล้วดูลักษณะเนื้อครับ ลักษณะเนื้อคิดว่าเนื้อแตงโมที่เราเคาะดูเนี่ย เนื้อแน่นเนื้อไม่กลวงอะนะ
ครับเนื้อแน่นครับ
ครับ
ไม่กวงรังเม็ดไม่ห่าง
พื้นที่แตงโมมันกี่ไร่นะฮะ
มัน32ไร่ครับ
32ไร่แล้วจนกระทั่งตอนเก็บผลผลิตวันนี้แล้วคุณลี่คาดการดูแล้วเนี่ยปริมาณผลผลิตน่าจะคาดคะเนได้สักปริมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม ก็กล่าวว่าไอ้ไร่ละคันนี้ผ่านน่ะไม่รู้ว่าคันกว่าเท่าไหร่ น่าจะได้
มีกะว่าได้ไร่ละคันเลยอะนะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อมูลตอน ชั่งน้ำหนักอีกทีอะเนาะ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำหนักจริงๆเท่าไหร่นะครับ ได้มีโอกาสนำผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสมาแก้ไขปัญหาในการปลูกแตงโมครั้งนี้แล้วมีความมั่นใจยังไงอยากช่วยบอกนิดหนึ่งครับ
ครับผมมันต้องลองใช้เองครับ มันก็ไม่ต้องใช้ยาหลายตัวไง
ครับ
มันก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะ มัน ยาไอ้ มันสร้างเนื้อเองได้อะไรได้ไม่ต้องไปใช้ไอ้ยาหลายตัวเหมือนไปสร้างเนื้อต่างหากอะไรไง
ครับขอขอบคุณคุณลี่มากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราเอาไปเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมและเกษตรกรที่ปลูกแตงโมเจ้าอื่นได้ดูได้ฟังขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับผม